สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้าแว้ Japan กันค่ะ ช่วงนี้ในญี่ปุ่นก็สตรอเบอรี่ก็ออกเยอะเลยนะคะน้าแว้ก็เลยว่าจะมาทำขนมไดฟุกุ ไส้สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีถั่วแดงกวนด้วยนะคะ ส่วนถั่วแดงกวนเนี่ยคลิปที่แล้วน้าแว้ก็เพิ่งทำไปนะคะ เดี๋ยวน้าแว้ก็จะแปะลิงก์คลิปเอาไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของขนมไดฟุกุนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียวค่ะ ของเมืองไทยเนี่ยเราใช้แป้งข้าวเหนียวทั่วไปธรรมดาเลยนะคะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวใช้ทำขนมได้หลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแป้งมันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้คลุกโมจิไม่ให้ติดมือนะคะ ไม่ให้เขาติดกันนะคะ แล้วก็อันนี้ถั่วแดงนะคะน้าแว้ทำทิ้งเอาไว้ในคลิปที่แล้ว เดี๋ยวน้าแว้จะแปะลิงก์เอาไว้นะคะ ใต้คลิปค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ เราจะทำเป็นไส้สตรอเบอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำนะคะ ล้างสตรอเบอรี่ให้สะอาด แล้วก็ตัดขั้วของเขาออก แล้วก็เอากระดาษหรือผ้าเช็ดให้แห้งนะคะ เรามาโรยแป้งมันทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะใช้คลุกแป้งข้าวเหนียวนะคะ เราก็เอาถั่วแดงออกมานะคะ เอาถั่วอังโกะนะคะ ที่เรากวนเอาไว้นะออกมาแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ เรากะเอานะคะ กะเอานะคะ ถ้าเกิดถั่วแดงที่ว่าเราปั้นเนี่ยไม่พอเราก็เอาขึ้นมาเพิ่มขึ้นอีกได้ค่ะ ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ นี่นะคะจะออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ กดเขา กดเขาให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ แล้วเราก็เอาสตรอเบอรี่นี่นะคะ จะเอาตรงก้นหรือตรงหัวก็ได้นะแวะเอาตรงก้นลงนะคะ เวลาห่อเนี่ยนะแวะว่าจะห่อง่ายหน่อยค่ะ นี่นะคะ เราก็ค่อยๆห่อเขาค่ะ ค่อยๆเอาถั่วแดงดึงขึ้นมาให้ ปิดของตัวของสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะคะก็ได้ก้อนหนึ่งแล้วค่ะ ทำไส้ไดฟุกุเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาแรปเขานะคะ เอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ เพราะว่า ถ้าไม่แรปเนี่ยเดี๋ยวถั่วแดงเนี่ยเดี๋ยวอังโกะเนี่ยเขาจะแห้งนะคะ เดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ น้าแว้จะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวอบแห้งนะคะ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยเราจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวอย่างผงก็ได้นะคะ ปริมาณที่น้าแว้ใช้เนี่ยก็จะใช้ 200 กรัมนะคะ ก็จะได้ไดฟูกุประมาณสัก 10 ถึง 12 ลูกนะคะ ขึ้นอยู่กับไซส์ของสตรอเบอรี่นะคะ ส่วนคนไหนต้องการทำจำนวนน้อยเนี่ยเราก็ลดแป้งข้าวเหนียวจาก 200 กรัมให้เป็น 100 กรัมก็ได้นะคะ เราก็จะได้ขนมไดฟูกุประมาณ 5-6 ลูก เดี๋ยวเราก็มาเอาแป้งข้าวเหนียวใส่ชามกันเลยนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเหนียววันนี้ 200 กรัมค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป 4 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้แป้งข้าวเหนียวกับน้ำตาลเข้ากันดีก่อนนะคะ เราค่อยใส่น้ำ ค่อยๆใส่น้ำลงไปค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเอาแป้งข้าวเหนียวที่ว่าเราละลายกับน้ำไว้แล้วนะคะ เทลงกระทะค่ะ แล้วเราก็ค่อยเปิดไฟนะคะ คนเขาจนกว่าแป้งจะสุกค่ะ คนแป้งไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณสัก 10 นาทีนะคะ คนไปเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตดูแป้งเขาจะเป็นสีขาวขุ่น แล้วก็พอจับตัวเหนียวเป็นก้อนอย่างนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาแป้งมาคลุกแป้งนวลกันค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ เวลาเสร็จใหม่ๆเขาจะเหนียวมากนะคะ เราก็เอาแป้งมันเนี่ยโรยขึ้นก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเราปั้นเป็นก้อน เขาจะได้ไม่ติดมือเราด้วยนะคะ จะทำให้ปั้นง่ายด้วยค่ะ เราก็มาแผ่แป้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้าแว้จะเอาไม้ช่วยกลิ้งให้เนื้อเขาเรียบแล้วก็บางค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะแบ่งแป้งนะคะ ให้เท่ากับที่ว่าเราจะทำก้อนไดฟุกุนะคะ ตอนตัดเนี่ยเราตัดไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราก็จะดึงแป้งส่วนอื่นนะคะ ตอนที่ว่าเขายังอุ่นๆเนี่ยนะคะ แป้งเขาจะนิ่มนะคะ เราดึงมาเติมแป้งไอ้ก้อนที่ว่าไม่เท่ากันได้นะคะ ช่วงที่เราจะปั้นก้อนโมจินะคะเราเอามือเนี่ยคลุกกับแป้งนวลไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็เอาแป้งโมจิเนี่ยนะคะคลุกกับแป้งนวลไว้ก่อน เพื่อที่ว่าเวลาเราปั้นเนี่ยนะคะ เขาก็จะไม่ติดมือนะคะ จะทำให้ปั้นง่ายนะคะ แล้วก็เวลาเราจะปั้นก้อนไดฟุกุนะคะ แป้งเนี่ยเราต้องปั้นตอนที่ว่าเขาร้อนๆหรือว่าตอนอุ่นๆนะคะ เพื่อที่ว่าแป้งเขานิ่มเนี่ยเราจะปั้นง่ายนะคะ แล้วก็ก้อนเนี่ยถ้าส่วนไหนที่ว่าเขาขาดไม่เป็นไรค่ะ เราก็เอาแป้งที่นิ่มๆเนี่ยมาเติมได้นะคะ เพราะว่ายังสามารถจัดเป็นทรงก้อนไดฟุกุได้นะคะ อันนี้ส่วนเกินออกมาเราก็ตัดออกได้ค่ะนะคะ แล้วเราก็คลุกแป้งนวลต่อนะคะ อันนี้ก็ได้เป็นทรงกลมของไดฟุกุแล้วค่ะ เวลาเราปั้นก้อนไดฟุกุเสร็จแล้วนะคะ ถ้าแป้งนวลติดเยอะไปนะคะ เราก็เอาแปรงนะคะปัดนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้ก้อนไดฟุกุดูน่าทานหน่อยค่ะ ไดฟุกุไส้สตรอเบอรี่ของน้าแว้ก็เสร็จแล้วค่ะ เวลาเรากินนะคะ เนื้อเขาเนี่ยจะนุ่มหนึบอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเรากินไม่หมดเนี่ยน้าแว้ก็จะแนะนำนะคะ ให้เอาแรปคลุมนะคะ หรือไม่ก็ใส่กล่องปิดฝานะคะ เข้าตู้เย็นในช่องที่เย็นน้อยสุดนะคะ เย็นน้อยสุดค่ะ แล้วเราจะเก็บไว้กินได้ถึง 2 วันเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปของน้าแว้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้น้าแว้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าแว้ในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ